ว่าการเจริญอานิสงส์การเจริญสติมีอานิสงส์มากที่สุดอย่างไร ท่านก็นับตั้งแต่ ให้ทาน นะ การให้ทาน ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานขึ้นมานะ เขาได้บุญ แล้ว ถ้าเอาให้มนุษย์ได้บุญมากกว่าที่มนุษย์ ที่ดีมนุษย์ที่ชั่ว อานิสงส์ต่างกัน มนุษย์ที่มีศีลหรือไม่มีศีล มนุษย์ที่มีศรัทธามนุษย์ที่ไม่มีศรัทธา มนุษย์ที่มี การภาวนาและคนที่ยังไม่ภาวนาก็อานิสงส์ต่างกันจนกระทั่ง มนุษย์ที่เป็นเทวดามนุษย์ที่เป็นพระอินทร์พระพรหม ก็มีอานิสงส์แตกต่างกัน ให้แก่คนที่ปฏิบัติสมถะ ให้แก่คนที่ปฏิบัติวิปัสสนา แต่ละให้คนที่ปฏิบัติแล้วบรรลุถึงพระโสดาก็มีผลอานิสงส์มากกว่า คนธรรมดา แล้วให้แก่พระสกิทาคาก็มีอานิสงส์มากกว่าพระ โสดา ถวายให้กับพระอนาคามีก็ได้อานิสงส์มากกว่าพระสกินาคา ถวายพระอรหันต์ก็มีอานิสงส์มากกว่า พระอนาคา ถวายพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าก็มีอานิสงส์มากกว่าพระอรหันต์ ถวายพระพุทธเจ้าก็มีอานิสงส์มากกว่าพระปัจเจกพุทธะ แต่ท่านบอกว่า แม้แต่ถวายพระพุทธเจ้าก็ยังไม่มีอานิสงส์เท่ากับผู้กำลังปฏิบัติ ท่านขมวดมาตรงนี้ เพราะพระพุทธเจ้านั้นท่านได้บรรลุแล้วสำเร็จแล้วแต่ผู้กำลังปฏิบัติเนี่ย ถ้าได้รับ ทำบุญด้วยเขาก็จะได้เป็น พระโสดาสีนาคาเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ อันนี้เรียกว่าให้กำลังมันพูดให้กำลังใจ ดังนั้นเอาขณะที่เรากำลังปฏิบัติเนี่ยคนไหนมา ทำบุญด้วยก็ได้อานิสงส์เยอะ ใครเป็นการโฆษณานิดๆนะ แต่ความจริง เราก็ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรกันแน่นะ แต่เราก็เชื่อไว้ก่อนว่าเราก็อยาก จะทำบุญกับผู้ปฏิบัติ แต่สำหรับผู้ปฏิบัติ ที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจก็มีอีกนะอันนี้อานิสงส์ต่างกัน ผู้ปฏิบัติที่รู้และผู้ปฏิบัติที่ยังไม่รู้ก็ได้อานิสงส์ต่างกันอีกนะ แต่ก็ได้ที่กำลังปฏิบัติขัดเกลาอยู่ Today we brought the หลวงพ่อเทียน video show for our student, for our practitioner, for encourage our practitioner to be more faith, more confidence to practice.
So Luang Pu Tien talk about the result or consequence of the practice more and more from the practitioner to the Buddha. So they have different form of result on benefits, step by step, for motivate our practice. We have more inspiration to practice. So when we understand what exactly the benefits of the practice, as the Buddha talk about, we have more faith to practice นะ ดังนั้นใน วันนี้ผมได้ตรวจบันทึกของท่านทั้งหลาย ตามที่ผมได้บอกว่าคนไหนที่บันทึกได้ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่รายงานการปฏิบัติแล้ว เนี่ยสำหรับคนที่บันทึกไม่ได้ผมก็จะให้รายงานทางปากเปล่า คนไหนที่บันทึก รายงานทางปากเปล่าไม่ได้ก็ต้องมารายงาน โดยการ บอกกล่าวเล่ากับ ผมเองนะได้3ขั้นตอน นะแต่สำหรับคนที่ทั้งไม่บันทึกทั้งไม่รายงานก็ถือว่า เข้าใจแล้วก็จะได้มาช่วยผม ในการ ชี้แนะถือว่าเข้าใจแล้วนะ ก็ท่านผู้ใดจะทำหน้าที่ตรงนั้นก็ได้เราให้มีทางเลือกเหมือนกันทุกคนนะครับ ผมเพิ่งไปดู เมื่อวานนี้เป็นวันพระใช่ไหมเห็นผม8 ค่ำหรือ15 ค่ำ
อย่าง วันนี้
ฮะ ที่5เลย ผมก็นึกวันเมื่อวานวันพระนะ <laughs> ก็ผมก็เลยเลือกคนที่ ไม่ได้บันทึกเพิ่มเติมขึ้นมาในการ ให้รายงานนะ เริ่มตั้งแต่ ท่านวัชระองค์ไหนครับ วัชระ นะครับไม่ได้บันทึกก็รายงานปากเปล่าเนาะ ไม่ได้บันทึกเพิ่มนะ วันก่อน พึก วันก่อนนู้นไม่ได้บันทึกเรื่องนี้นะ ก็ เลยผมบันทึกไว้ว่าอันไหนที่ไม่ได้ที่ผมใส่2ดาวหมายความว่าไม่ได้บันทึกตั้งแต่วันแรกวันนี้อาจจะบันทึกนิดหน่อยนะแต่ว่าไม่ได้รายละเอียด ก็มีท่านวัชระท่านวิสูตรท่านอภิวัตร ท่าน สมปอง ท่านนนทวัฒน์ คุณปิชา นะ ก็ ของด็อกเตอร์ด้วยด็อกเตอร์ด้วย เอาคุณวัชระก่อนเนาะ จันพงษ์ทำหน้าที่เดิม ประการเล่าการ